ああ、なるほど、なるほど。
สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ The mall บางกะปิครับ
人気ないภาษาอังกฤษได้ไหม
อยู่ในงาน
อืม
Sugoi Japan Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับผมอยู่ตรงดารุมะพอดีเลยนะครับ
はい、ありがとうございます。何色が一番いいですかね。
เนี่ยครับกำลังหมุนมาทางนี้เลย ใช่มันจะหมุนหน้าไปเรื่อยๆนะเป็นวงกลมสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผม
なるほど。
ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ดารุมะด้วยกันนะครับมีดารุมะสีเขียวครับ
ไข่นี้ที่สุดです
ขอพรเรื่องสุขภาพ
แดง
นะครับผมสีเขียวเรื่องสุขภาพนะครับ สีชมพูครับ
ตัวไทย
เรื่องความรักอ่า
อันดับสอง
สีชมพูเรื่องความรักนะครับ
今のはピンクかも。
อ่ายังไม่หมดครับยังมีอีกครับผม ก็คือดารุมะสีดำนะครับขอพรเรื่องธุรกิจ นะครับ แล้วก็ดารุมะสีแดงครับขอพรเรื่องโชคลาภ นะครับผม แล้วก็ยังพูดถึงโอเมนนะครับผมหรือหน้ากากญี่ปุ่นด้วยนะครับโอ้โหมีหลายแบบเลยนะครับ
うんうんうん、なるほど、なるほど。これはアニメไม่ได้จำกัดว่าต้องสี
อืม welcome อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็นี่ครับดอกซากุระ
แค่ไว้ ชินจังแค่นี้ก็พอแล้วนะพูดประมาณนี้
จำลอง
อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ
นะครับโอ้โหเนี่ยครับ หน้ากากใช่ อยากรู้เป็นยังไงครับคุณลองอยู่ที่เดิมครับแล้วมันเขาจะมันจะวนกลับมาให้ จะวนกลับมาให้นะครับใช่ เนี่ยครับ ถ้าสนใจแวะมางานนี้ได้เลยครับ ที่ The mall บางกะปิ
ตอนนี้นะครับผมมาที่ซึกิยามะดารุมะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ซึ่ง เรียกว่าผมนะ
กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้
แต่ก็มีชื่อเสียงนะ
สี่วันเท่านั้นนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญกำลังทำดารุมะอยู่ที่นี่
พลาดไม่ได้
เข้าไปดูนะ
ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายของ
ช่วงนี้คนเดินผ่านเยอะ
ไม่ใช่พักผ่อนนะ
แล้วดารุมะกำลังหมุนไปแล้วด้วย
ดารุมะนะ ก็職人นั่นคนนี้แล้วก็กำลังจะ
ใช่ ใช่ครับเนี่ยครับหมุนไปได้ไหมครับ
วาดดารุมะด้วยใช้มืออย่างเดียว
ผมบอกแล้วตอนแรกคือจะหันหลังใช่ไหม
handmade นะ
ตัวสีจะเป็นสีทองทองแล้ววนกลับมาอีกทีเนี่ยครับจะเห็นหน้าดารุมะดารุมะแล้วนะครับ ใช่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ สนใจแล้วละสิสนใจแวะมาได้เลยครับ เออโอ้โห นี่กำลังจะวนไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
あ、はい、大丈夫です。
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้คนเดินผ่านพอดีไงผมต้องยกขึ้นก่อน
こちらの杉山だるま店
นะครับ
はどのぐらい営業していて、どんなだるま
แต่ว่าจริงๆเขาก็หมุนรอบเลยสามร้อยหกสิบองศา
そうですね。営業、まあ、その、だるまさんに携わる仕事をして、
ที่งานนี้เลยครับ
もう一応
Sugoi Japan Fest สองพันยี่สิบห้า
ひゃくねん
อ่าเนี่ยครับวนมา
以上は経つんですけど、
ครบรอบแล้วนะครับ
それでまあ、だるまの特徴っていうか、えっと、まあ、随分とね、いろんなだるまあるんですけど、
นะครับกำลังจะ ไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ
どちらかというと穏やかな。
วนไปก็จะเป็นแบบ สีทองเลย
まあね、あの、自動車芸が本当に独特なのかどうなのか。
ใช่ครบรอบเลยนะครับ
よく周りの人には、うん、カバンは穏やかだねって言われますけど。
อ่า ร้อยแล้ว
そうですね。あの、
นะครับ โอ้โหนี่มีสุโขยแจแปน
鈴鹿、今はね、鈴鹿屋なんですけど、昔は
เอ็มพลัสโซนใช่ the mall ลาสโซนแล้วก็ยอนหน้าสินทรัพย์แล้วก็ภูเซนนะครับผม
吉原駅、
นี่ครับ
あの、昔で言う鈴鹿駅
ด้านนี้ครับก็มีจัดงาน
その近所で作ってたもので、あの、鈴鹿だるまっていうふうに呼ばれてます。ありがとうございます。
ใช่ครับใช่ นี่มีงานมีงานถูกต้องครับไม่ใช่ครับเนี่ยครับมาดูถึงวิถีชีวิตใช่ไหมของคนญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ทำดารุมะนะครับใช่ดูกันพอหอมปากหอมคอนะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับข้างๆมีหลายร้านครับมีคาชะยูเมชุนะครับผมโซจิตทูน่าฟาร์มทาคาชิมะนะครับแล้วก็คาเฟ่คาวดี้นะครับโอ้เยอะแยะหลายร้านเลยนะครับ
しかしさんね、ここ、ね、いろんなだるまあるんですけど、これ、ちょっと持っていいですか？
はい。
ひげとか、なんかすごい毛が生えてるんですけど、これはどういうだるまですか？
นะครับดารุมะแดง ใช่ครับใช่
えっと、これはうちの方だとケツキって言いまして、
毛付き。
ええ、
うん。
えっと、最初は、あの、描いた木、
うん。うん。
描いたひげだったんですけど、
ええ。
えっと、ひいおじいちゃんが、
うん。
あの、毘沙門天さんがすごい立派にひげを生やしてるのを見て、
うん。
で、ひげを生やしたら面白いんじゃないかって言って、
ええ。
あの、このケツキが生まれたんですよ。
あ、そうなんですか？รู้จักเขาแล้วแหละคือพ่อของพ่อแล้วแหละ เขาอะคิดว่าหนูว่าทำได้ก็ดี
ยอดเลย สุโขยสุโขย
ดูเท่ดีก็เลยลองดูแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับรูปบนรูปก็ขายอยู่แบบนี้แหละ
อืม
อืมเราเรียกว่าเคสกีนะเคสเคสเคสกีโอ้ こんなのもあるんですね。
<laughs> そうですね。
なるほど。
อ่า
小さい子には怖いって言われますけど。
ใช่ผมเขาบอกว่าเด็กๆน่าจะกลัวคือเขาเขาใช่นะคือเขาเท่ดี
เท่ดี
กลัวกลัวใช่เพราะว่าหนวดหนวดอะไรนะอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาเท่ๆเลยน่ารักแบบนี้
เด็กกลัวอยู่แล้ว
เนี่ยน่ารักน่ารัก
เออ
อันนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญนะเขาทำขึ้นมาเอง
ดารุมะดารุมะ
อืม
ครับผม
นะแบบนี้ก็มีใช้แบบเออกระดาษสาแปะเออได้แต่ว่าแบบนี้ทุกอย่างอันเดียวในโลกใช่เขาทำเหมือนอันไม่ได้เลยเพราะว่าทุกอย่าง handmade ทุกอย่างเนาะอืม
อืม โห handmade เลยนะ
ちなみにこれいくらぐらいですか？อยากดูราคา
ถ้ามีหนวดใช้เวลาทำเยอะราคาเลยแพงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า
にまんかかるので、
ไอ้หยา
うんうん。
だいたいいってんごばいぐらいなんですよ。
อย่างเช่น
なるほど。
多分
โอ้โฮ ร้อย ก็เพิ่มอีก
掛け金で確か、
ร้อยห้าสิบบาท เป็น สองร้อยห้าสิบ บาทงี้เหรอ
えっと、
โอ้โฮ
いちまん円ちょっと。
อ๋อเพิ่ม
一万円。
อ๋อร้อยห้า
うん。
で、
สิบ บาท
この
ก็คือถ้าหมื่นกว่าหมื่นเยน
だいたいいちまんごちょいだったと
ก็เป็นหมื่นห้าพันเยน
うんうんうん。うん
思います。
อ๋อครับผม
うんうん。
今パッと言われると。
ก็คือ
ああ、เขาตอนนี้นะ
ก็คือเพิ่มอีกสเต็ปหนึ่ง
ประมาณว่าราคาหนึ่งหมื่นห้าถึงหกพันเยนครับประมาณนี้
ใช่ก็คือพูดง่าย ๆ ว่าปกติหมื่นก็จะเป็นหมื่นห้า ใช่ไหมครับหมื่นห้าพัน
ใช่ สามพันห้าร้อยบาทณปัจจุบันตอนนี้นะอ่าใช่ประมาณนี้สามพันห้าร้อยถึงไม่ถึงสี่พันอืมอืม
โอ้โฮ สุดยอดเลย
このだるま何ですか？
これはそうですね、えっと、一応富士山だるまって言いまして、
ฟูจิซังดารุมะ เหมือนฟูจิซังที่มี
ええ。
あの、
หิมะอยู่ข้างบนอ๋อ
ね、富士山雪に積もったような、
ใช่ ๆ ฟูจิ
อ๋อ
そういう
ซังไง
形で。
ฟูจิ ฟูจิ
หิมะอยู่ข้างบน
ใช่มีคนเดินผ่านนะครับ มีคนเดินผ่าน
ก็แถวเนี้ยมันมีฟูจิซังไงน่ารักこれ可愛いですね。
อาโอเค
<laughs> そうですね、まあ、お
น่ารักนะอา
ね
土産になるなと思って。
มีคนเดินผ่านนะครับโอ้นี่ครับในงานเลย
えー、สามพันเยนครับ
ตรง อยู่ตรงบันไดเลื่อนพอดีเลยนะครับผม
ข้างบนมีหิมะ แล้วก็มียอดเขาฟูจิเลยこれはさんぜんえんですね。
ใช่ ๆ
これ、これは、この意味は、
なんか
これは、
お祭り、なんかご存知ですか？
โอตาการะหรือโอกาซาริ
えーと、
お宝
อา โอ้โฮ
お宝とも呼ぶし、お飾りとも呼ぶし、
ใช่
お飾り。
うん、
うん。
だね、自分ちもこれは作ってるよみたいなのが新鮮な感じ。
ใช่ ๆค่อย ๆ นะมีคนเดินผ่านอีกแล้วนะครับ
ああ、そうです。いや、เขาทำอยู่นะครับแต่ผมเห็นในเทศกาลญี่ปุ่นนะอันเนี้ย
ใช่ครับโอ้โฮข้างบนมีตกแต่งแบบ ไฟหล่นเลย
へえ。
正式な由来はどういう意味があるっていうのはちょっとわからない。まあ、ほら、縁起がいいものがいっぱい来るとかですかね。
อาโอเค
เออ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 
うん。
อา มีคนเดินผ่านนะครับ
สิ่งโชคดีทุกอย่างเนี่ยอยู่ในอยู่อยู่ในนี้เลยใช่ไหมเป็นพาที่ใหญ่อ่าแก้วที่แก้วสาเกแล้วก็เขียนว่าขับรถปลอดภัยแม่กวาดก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีข้าวด้วยนะคือทุกอย่างที่สิ่งที่ดีอะมีเงินทองด้วย
มีคนเดินผ่าน ใช่ๆ โอ้โฮ
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ที่ใหม่ญี่ปุ่นนะเขาก็แขวนไว้ในร้านอะไรเงี้ยในบ้านด้วยนะเออก็ทำให้แบบโชคดีเข้ามาเออเราก็แบบนี้
อือฮึ
นะなんか神ない
そう、今これももう作る人がもういなくて、
ね
いやいやいや
そのお、おじにも、ま、毎年もうあと何年できんのかなって言われて。
อา โอเค ประมาณนี้นะครับคร่าว ๆ โอ้โฮ สวย
โอ้เห็นหรือยังครับคุณเห็นหรือยังไม่ใช่รูปภาพแพ้นะครับอันเนี้ยโอ้โหดารุมะซังไดมอนยะนะครับดารุมะโนฟุรุซาโตะไดมอนยะชื่อไดมอนยะนะโอ้ยใหญ่มากเลยครับเข้าไปเลย
โอ้โฮ มีรูปปั้นด้วย
นะดารุมะมีตั้งแต่ยุคหินแล้วเหรอช่อนไดโนเสาร์นะเหรอ
มองบนด้วย
ไม่ไม่ไม่ไปเข้าไปนะ
โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โฮ เลย
โอ้โห โอ้โหฮาโลวีน ต่อไปครับ พระเจ้า
เยอะมาก เยอะมาก
รู้แล้วใช่ไหมทำไมที่บอกว่ามีสีแดง โอ้โห เข้าใจแล้วใช่ไหมเหมือนเห็นดารุมะ เนอะ ใหญ่เลยครับตรงนี้มันห้าสิบเซนหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนแล้วก็มีหลายดารุมะนะครับคุณคุยเห็นที่สีแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะญี่ปุ่นไม่ใช่แค่สี ดูด้านขวาสิครับผม
มีหลายสี มีหลายสี
โอ้โหมีหลายสีนะครับที่แบบนี้นะญี่ปุ่นนิยม
โอ้โฮหลาย โอ้โฮ หลายสีครับ
เราเรียกว่าอาร์ต
หลายสีครับ
ดารุมะนะเขาดีไซน์ดารุมะ
ไม่ได้มีแดงอย่างเดียว
ตามฤดูด้วยนะมีแบบนี้ สีรุ้งด้วยนะ มีสีสีฟ้าแล้วก็มีซากุระบ้างแล้วก็มี ใบไม้เปลี่ยนสีบ้าง
สุดยอดเลยครับ
แล้วแต่ฤดู แล้ว องค์นี้แหละครับ พระดารุมะไทชินะครับนี่คือ
โอ้โฮต้นตำรับ
ต้นแบบของนี่แหละดารุมะ
ใช่ ๆ
เห็นไหมครับนั่งแบบนี้ คนนี้แหละครับ พระดารุมะไทชิสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วเป็นคนสำคัญมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่เริ่มนิกายเซนนั่นเองครับแล้วตุ๊กตาดารุมะทำไมกลมๆแบบนี้เพราะว่ามีคนว่านะครับดารุมะไทชิเนี่ยนั่งสมาธิยาวหลายปีจนถึงขาแข็งใช้ไม่ได้ก็เลยคนญี่ปุ่นคิดขึ้นมาตุ๊กตาเป็นกลมๆแบบนี้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยล่ะครับ
สวยสวย โอ้โฮ อา โอเค หลบก่อนนะครับ โอเคครับ
คือดารุมะเนี่ยนะสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วนะเขาก็ไม่ใช่ว่าแค่คิดตุ๊กตานะ
คนเดินผ่านอีกแล้วเหรอเนี่ย
มอบให้กับบุคคลสำคัญด้วยนะ แล้วดารุมะเนี่ยนะนอกจากสีแดง มีหลายสี มีความหมายด้วยนะอย่างเช่นสีทองอยู่นี่ ทอง
นี่เป็นไงน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้นะขอให้
มาสิครับ
รวย
มาที่เดอะ mall บางกะปิ
มีเงินเยอะๆเข้ามานะแล้วก็
โอ้โฮ
ถ้าสีเขียวนะ เขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับสุขภาพชีวิตยืนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ ชอบสีนั่นเอง นะแล้วก็สีสีชมพูนะสีชมพูเนี่ย
สุดยอด
คือคนที่
ๆ
ข้อความรักที่ดี ก็จะสีสี สีดำก็คือคนที่ มีธุรกิจส่วนตัวนะธุรกิจให้สำเร็จ อ่าประมาณนี้ สีดำของธุรกิจเพราะว่าไงถ้าตัวแดงมามันจะลบ ตัวดำก็คือ plus ไงกำไร กำไรนะสีขาวก็ สีขาวก็แบบ สอบผ่านเรียนสำเร็จอะไรเนี่ยมีความหมายอย่างนั้นนะ แล้วก็สีส้มตรงนี้นะสีส้มก็จะแบบว่า พัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเอง develop
สวย สวย
ว่าเขาว่าอย่างนั้นนี่นะครับ ก็ช่วงที่เราถ่ายอยู่ก็คือเดือนสิบเอ็ด Autumn ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ นี่นะฮะ ก็ สวยนะอืม
น้อย สวย ๆ โอ้ สีเหลืองก็มี อา เห็นไหม หลายสี หลายสี
ผมตื่นเต้นมากเลยนะ ผมว่านะ ขอคุยกับเจ้าก่อนดีกว่า ชาโชมาแล้วครับนากาตาชาโช
โอ้โฮ
はい。よろしくお願いいたします。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับโอ้
ชิฮิโระ นาคาตะ อา ผู้หญิงแน่นอน
まずね社長ここ
เพราะว่าชื่อชื่อชิฮิโระ
はい。
入ってきてポンってだるまがあったんです
เนี่ยผู้หญิงแน่นอนครับ ร้อย
はい。
けども、
เปอร์เซ็นต์
高崎だるまってどんなだるまですか？
あ、
ใช่
高崎だるまはですね、まず、
ええ。うん。
えー今、群馬県高崎市に来ていただいているんですけれども、高崎市ではなくて、群馬県
はい。うん。
ใช่
全域のふるさと伝統工芸品というものに指定をされているのが、この高崎
うん。うん。
ได้รับขึ้นทะเบียนเลยนะครับ
だるまです。はい。その中で一番大切な特徴というのが、お顔の鶴と亀が向かい合っているお顔。こちらが一番
ええ。
ใช่ดูเต็ม
大切な特徴とされて、はい、おります。
ๆเลย อยู่กับผม ตรงนี้
なるほどですね。
เต็ม
はい。
うん、ตกใจนะ
ๆ เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ไปด้วยเลย
ผมคิดว่าประทามาก็เลยคิดว่าอืมคนที่แบบนะอายุแบบมากกว่าผมอะไปดู
อา ต่อให้งานนี้หมดแล้วเราก็ยังมีอะไรมาให้คุณได้ดู ใช่
สาวๆ社長ね、
はい。
勝手な想像ですけど、年配の
うん。うん。
方がいらっしゃるのかなと思ったら、素敵な方だったので、
うん。いや、嬉しい。
若い方で
優しいですね。
<chuckles>
<laughs> びっくりしたんですけども、
はい、ありがとうございます。
社長で
はい。
いらっしゃる。
はい、そうです。
で、あと何か他にもやってらっしゃるんですか？
はい、私、社長ですし、デザイナーでもありますし、職人でもありますし、
ええ。職人、社長どこで？
はい、
はいはい。
広告塔、
เอ เป็น Influencer ด้วย
เป็นまเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ
はい、
อ่า
デザイナー。
デザイナーでもある。で、これ全部デザインしていらっしゃるのがこちらの社長。
はい
なるほどですね。長いんですか、ここは。
はい、ここは創業ひゃくねん
この会社は。ร้อยปีครับ
เป็นรุ่นที่ ห้า แล้วนะครับ
おりまして、
ก่อตั้งบริษัทมาร้อยปี
うん。
เป็นรุ่นที่
私が
ห้า แล้ว
รุ่นที่ห้า
โอ้โฮ
なるほどですね。
ห้า
うん、
ยาวนานมาก
びっくりしたな。
ๆ
はい、
タイ行ったことあるんですか？
あります。
あ、
あります。
あるんですね。
ソンクラン大好き。
ありがとうございます
ソンクラン、超ソンカンハ。
ソンクラン大好き。
ใช่ มีคนถามมีคนถามครับ
<laughs>
อา โอเค
まあ、ぜひね、タイの人遊びに来てもらいたいですね、こちらにもね。
はい、行きたいですね。
タイも行ってくださいね。
ですね。
はい、行きますよ。
あの、イベント番組でもしよかったら
はい。
うん。
来てみてください。
ありがとうございます。
ありがとうございました。
はい
ありがとうございました。ขอบคุณครับ あ、僕、
うん。
だるま買いますので、
はい、はい。
社長はあれですよね。
はい、はい。
職人。そうですよ。
もちろんです。
早く起きてやるのね。
差し入れをさせていただきます。
いいですか？
はい、もちろんです。
お願いします。お願いします。
よろしくお願いします。じゃあ、ご用意していきます。
はい、どうぞ。
โอ้โฮ เฮ้ย เฮ้ย กีตาร์ด้วยเมื่อกี้ นี่ครับ เขาทำให้ดูเลยนะครับเนี่ย
เท่นะ
ชิฮิโร่ ชิฮิโร่ ใช่ใช่
เท่
โอ้
อืม
โห นี่ครับ เพ้นให้ดูเลยครับนี่
すごい大きめでいきます。
うん。
びっくりマークとか入れちゃいます？
あ、いいです。
いらない？
はい、
大丈夫。はい。
โอ้โห
はい、まずこちらはすごいじゃん。
<laughs>
いえ。
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ อ่า
เท่มากเลยอะ素晴らしいです。さすが。さすが職人さんです。
そう、だからこれを一行ですごいジャパンフェスって書いてしまうと、
สุดยอด
うん。
一文字一文字が横幅このぐらいの、縦幅がこのぐらいの幅になっちゃうんですよ。
うんうん。うんうんうん。
だからこのぐらい大きく書いた方が、
うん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 。
来てくださるご来場いただくお客様がいっぱいだとどっかでも見える大きさになるので、こちらをお願いしました。
うん。なるほど。ありがとうございます。素晴らしい。
สวยมาก คนเขียนนะ <laughs> ไม่ใช่ ดารุมะเนี่ยแหละ แต่คนเขียนก็สวยอะ ภาพสวยจริงๆ อื้อหือ อ๋อเนี่ยที่ อ๋อต้องทาแป้งอีกที
じゃあ出来上がりました。
うわー、素晴らしい。ありがとうございます。
こんな感じでいかがでしょうか。はい、ありがとうござい
はい。
โอ้โห จัดหนักเลยทีเดียว
ます。
เต็มเต็มเต็มเลย
はい、
よろしくお願いします。
นี่ครับ โอ้โห โชริซังดารุมจิเทมเพิลนะครับ วัด วัด อ่า โอ้โห
กรุณาที่เพิ่งได้ออเดอร์นี้มานะ ทำพิธีพระนี่แหละครับ
เอาแล้วครับ เหมือนมีคนจะมาแล้วตอนนี้ เนาะ
失礼します。
เสร็จแล้วกันเนาะ โอ้ นี่มีแท่นด้วยนะครับ นี่
少し大きいんですけど、お願いできますか。
อ่า
はい。
มีแท่นมาแล้วนะครับ
お願いいたします。はい。
เรียบร้อยครับผม
はい、お願いします。いや、あ、
โอเคประมาณนี้นะครับปิดรายการแล้วนะโอเคครับผมปิดปิดคลิปนี้ครับโอเคครับ